ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้รับมอบที่ดินจากบริษัททำนาศีรษะกระบือจำกัด จำนวน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ สามงาน หนึ่งร้อยสอง ตารางวา ในอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา หลังจากรับมอบที่ดินดังกล่าว มหาวิทยาลัยได้มีการวางแผนและพัฒนาผืนแผ่นดินนี้สืบเนื่องมา ผ่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยหลายท่าน แม้ในช่วงแรก มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์จะแห้งแล้งเป็นอย่างมาก ทุกอย่างยังไม่เป็นระบบระเบียบ แต่ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารและการเอาจริงเอาจังไม่ลดละ จินตนาการในวันนั้นก็เห็นเป็นรูปธรรมในวันนี้ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์เป็นที่ตั้งของคณะต่างๆมากมาย เช่น คณะแพทยศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ คณะพละศึกษา คณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตร และสำนักงานบริหารกิจการหอพัก นอกจากนี้ยังมีส่วนงานที่สนับสนุนวิชาการอื่นๆอีกมากมาย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ ยังมีสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งเช่น พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยทั้งสองพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประเทศชาติและสังคมไทยอย่างล้นพ้น ทั้งด้านการสาธารณสุขและด้านการแพทย์ ประกอบกับด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานนาม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ซึ่งมีความหมายสอดคล้องกับพระนามของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นามดังกล่าวจึงนับว่าเป็นมหามิ่งมงคลอย่างยิ่ง เรือนไทยหมู่ทะทูลกระหม่อมแก้ว เป็นสถานที่สำคัญที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมีความต้องการให้เป็นสัญลักษณ์ ให้นิสิตบุคลากรตระหนักถึงความเป็นไทย โดยใช้สถานที่ตั้งพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาไทยในการจัดกิจกรรมและเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้จัดสร้างพระพุทธภควาวิจิตรศรีนครินทรวิโรฒ มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้าสิบหก นิ้ว หล่อด้วยทองสำริด และปิดทองคำเปลวบริสุทธิ์ทั้งองค์ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิ ปางประธานธรรม ประดิษฐานไว้ในหอพระ ประหนึ่งพระพุทธองค์ทรงประทานธรรมและสติปัญญาแก่ผู้ศรัทธาทั้งปวง สถาบันวิจัยพัฒนาและสาธิตการศึกษาเป็นสถานที่ตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิจัยทางด้านการศึกษาศาสตร์การเรียนการสอนเพื่อสร้างองค์ความรู้กระบวนการเรียนรู้ใหม่ โดยสถาบันดังกล่าวมีโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์เป็นหน่วยงานหนึ่งอยู่ด้วย โดยปัจจุบันมีการเรียนการสอนในระดับชั้นเด็กเล็กจนถึงประถมศึกษาปีที่หก และขยายจนถึงมัธยมศึกษาต่อไปในอนาคต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ ได้ถือกำเนิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยสามสิบห้า ด้วยกำลังกาย ความคิด สติปัญญา และพลังใจของชาวมศว ต่างได้ช่วยกันขับเคลื่อนกงล้อแห่งการพัฒนา ให้หมุนก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง บางครั้งก็สะดุด พวกเราก็หยุดคิด แล้วช่วยกันแก้ไขปัญหา และก้าวเดินต่อไป เพราะเป้าหมายของพวกเราชาวมศว ปรารถนาก็คือ การเป็นประชาคมวิชาการ แห่งปราชญ์ผู้ทรงศิลป์และผู้นำทางปัญญาที่พร้อมรับใช้สังคม